สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันนะคะ ช่องสอเพิ่มพูนรถอีแต๋นพิจิตรนะคะ หรือสอเพิ่มพูนยานยนต์นะคะ วันนี้นะคะวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้มารีวิวรถก่อนจะส่งลูกค้าจังหวัดน่าน คันนี้เป็นรุ่น A มีเกียร์สโลว์ ลูกค้าสั่งเครื่อง แซด ที หนึ่งร้อยสี่สิบ จากศูนย์นะคะ รับประกัน สาม ปี ลูกค้าก็อยากได้เกียร์สโลว์ไว้ลากยางนะคะ ยางพาราจังหวัดน่าน คันนี้ก็เป็นรูปทรงของรุ่น A เราทางเราก็จะแถมเบาะรองนั่งให้ แล้วก็แบตเตอรี่ให้ ลูกใหม่นะคะ รูปทรงก็จะเป็นกระบะเหล็กเปิดได้สามด้าน คันนี้ลูกค้ามาที่ร้านแล้วก็มาสั่งจอง มาทดลองระบบ พรุ่งนี้เราก็จะไปส่งลูกค้าแล้วก็พาลูกค้าขับ ทดลองขับด้วยนะคะ วันนี้ก็มารีวิวรอบคัน ลูกค้าที่อยากได้แบบนี้รุ่น A กระบะเหล็กเปิดได้สามด้าน ก็โทรมาสอบถามเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม แปด สอง หน่อยเพิ่มพูนนะคะ ร้านอยู่ที่อำเภอดงเจริญ จังหวัดพิจิตร ลูกค้าท่านใดที่จะมาดูรถ ก็รบกวนโทรแจ้งเราก่อนนะคะ เผื่อเราจะได้อยู่คุยกับลูกค้าโดยตรง เพราะว่าถ้าลูกค้ามาก็จะเจอแต่ลูกน้องนะคะ อาจจะให้ข้อมูลไม่ครบถ้วน ถ้าเราอยู่เราก็จะได้คุยรายละเอียด แล้วก็ถ้าลูกค้าอยากได้แบบไหนก็สั่งจองกับเราได้เลย คันนี้นะคะก็เป็นรุ่น A มีเกียร์สโลว์ มีหลังคา เป็นกระบะเหล็กเปิดได้สามด้าน ความยาว สองเมตรห้าสิบ กว้างอยู่เมตรหกสิบ ลูกค้าที่อยากได้แบบนี้ก็โทรมาสอบถามได้นะคะ คันนี้นะคะถ้าเป็นกระบะเหล็กเปิดได้สามด้านจะอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หลังคาเพิ่ม หกพัน รูปทรงแบบนี้นะคะ อันนี้เราแจ้งราคาให้ลูกค้าได้ทราบเบื้องต้นแล้วนะคะ ถ้าเป็นกระบะไม้เปิดได้สามด้านก็จะเป็น แปดหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าท่านใดอยากได้แบบนี้โทรมาสอบถามได้นะคะ รุ่น A โอเคค่ะ วันนี้ก็มารีวิวประมาณนี้นะคะ ไม่ได้อัปเดตลง YouTube นานนะคะ วันนี้ก็อัปเดตให้ลูกค้าได้ดู โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ